ไม่ต้องคาดผมจัดมาให้แล้วครับ FA ครับเมื่อวานที่วางไว้ให้ทั้ง 2 ตัวเนี่ยก็เข้าวินไปทั้ง 2 ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเชลซีที่ถล่มมอร์แคมไปถึง 5-0 และก็เรดดิ้งนะครับเชื่อว่าจะยันเสมอกับเบิร์นลี่ได้ก็เป็นไปตามที่คาดหมายนะครับก็เสมอกับเบิร์นลี่ไป1-1แต่มันมาหลุดฟอร์มแค่บอลลีกเท่านั้นเองนะครับกันโซซีรีอาอิตาลีเนี่ยให้มองไปที่อตาลันตาก็เสมอแบบจืดชืดกับอูดินิเซ่0-0และก็บุนเดสลีกาเยอรมันถึงแม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะชนะได้ก็ตามนะครับแต่มันยังไม่ทะลุเพดานบวกลบคูณหารแล้วก็ยกเย้าเจ้ากันไปนะครับแต่ FC ท่านไหนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องแสดงความดีใจด้วยแล้วกันในเรื่องของตัว SVIP และก็ชุดโครงการยังเสิร์ฟความสดชื่นให้กับคนที่อยู่ในครอบครัวเหมือนเดิม FC ที่อยู่หน้าช่องที่ยังลังเลและยังไม่ได้ตัดสินใจเนี่ยอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสกันดูนะครับเพิ่มเพื่อนมาดูผลงานของคนในครอบครัวของเราก่อนก็ได้ว่ามันสดชื่นเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์อ่านรายละเอียดสักนิดนะครับและจะพบประตูสู่ความฟินความสดชื่นเมนูเด็ดเมนูดังที่คัดสรรมาฝากวันนี้ก็เป็นบอล FA ครับนะครับเป็นการพบกันระหว่างแทมเวิร์ธพบกับสเปอร์คู่นี้อยากให้ไปโฟกัสที่สเปอร์จะดีกว่านะครับต่อให้ใช้ผู้เล่นตัวสำรองผสมกับดาวรุ่งลงเล่นก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าสเปอร์นี่เหนือกว่าแบบครบวงจรเมื่อเจอกับแทมเวิร์ธทีมนอกลีกที่มาไกลขนาดนี้นะครับช่วงแรกๆแทมเวิร์ธเองนะครับอาจจะอาศัยความคุ้นเคยในสนามเอาตัวรอดไปได้แต่เชื่อว่าสเปอร์ไล่บี้ไล่บทก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากนะครับและถ้าหากว่าลูกแรกมาไวเนี่ยมีไหลอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่สเปอร์ได้เลยนะครับและสำหรับเมนูที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างอิปสวิชพบกับบริสตอลโรเวอร์คู่นี้ก็เป็นบอลคนละดิวิชั่นกันนะครับการหนีตกชั้นคือเป้าหมายหลักของม้าขาวอย่างอิปสวิชแต่ขุมกำลังของพวกเขาถือว่ามีดีเชิงลึกพอสมควรเลยนะครับเชื่อว่าน่าจะเก็บชัยชนะจากบริสตอลโรเวอร์ทีมจากลีกวันไปได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่อิปสวิชได้เลยนะครับและสำหรับเมนูสุดท้ายนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยยกให้เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับในค่ำคืนนี้เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลพบกับแมนยูอาร์เซนอลข้อเสียเวลานี้นี่คือเกมริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยไม่มีบูกาโยซาก้าทำให้เกมรุกดู drop ลงไปนะครับข้อดีของพวกเขาก็พอพึ่งพาในลูก set piece ได้ซึ่งในนัดที่เจอกับแมนยูล่าสุดเนี่ยผลิตสกอร์ใส่แมนยูไป2-0ถือว่าเป็นของแสลงของแมนยูได้เหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งของแมนยูเองนะครับข้อเสียของพวกเขาคือยังไม่ค่อยเข้ากับระบบของอโมริมสักเท่าไหร่บอลยังไม่ค่อยมีทรงแต่ข้อดีของแมนยูคือเกมแดงเดือดที่บุกไปเสมอกับลิเวอร์พูลได้2-2เรียกความมั่นใจให้กับพวกเขาเองได้เช่นเดียวกันคู่นี้หน้าบอลยังไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับไปเลือกเชียร์ในเรื่องของบอลเต็มเวลาดีกว่าเชื่อว่า3เมล็ดมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้เป็นยังไงกันบ้างครับ4คู่ที่วางไว้ให้ถูกอกถูกใจทุกคนบ้างไหมถ้าหากถูกอกถูกใจเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ